รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 สกร.ระดับอำเภอบ้านดุง บริหารงานโดยนายอิทธิพล จำนงศาสตร์ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง ขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง มอบหมายให้งานการศึกษาตลอดชีวิตจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันคริสต์มาส มีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการอ่านชิงรางวัลกล่องสุ่มและเกมคำทายปริศนาที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านดุง นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยบรรณารักษ์ ครูอาสา ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมกิจกรรมคริสต์มาสปาร์ตี้ผู้สูงอายุหัวข้อแห่งเท่าเฮาแฮงฮักโลก โดยครูสกร.ระดับตำบลโพนสูงจัดกิจกรรมเกมกระป๋องเสี่ยงโชค และเกมปาลูกโป่งเพื่อรับรางวัล ในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ณ ศาลาครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ วัดพระวิสุทธิวงศ์โพนสูง ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 6 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยบุคลากรสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง ร่วมจัดนิทรรศการในงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี ประจำปี 2567 โดยนำผลิตภัณฑ์โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของสกร.ระดับอำเภอบ้านดุงมาจำหน่าย ณ สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี 3. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้น 2 สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 9 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยบุคลากรสกร.ระดับอำเภอบ้านดุง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาแพลตฟอร์มทางการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นำความรู้มาขยายผลณห้องประชุมรักชโนดสกรระดับอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านดุง มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มให้กับนักศึกษาทั้ง 13 ตำบล ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ และการนำเอาแพลตฟอร์มทางการศึกษามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ระดับตำบลทั้ง 13 แห่ง ประเมินการรู้หนังสือของผู้เรียน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ครบทั้ง 3 ระดับ ประถมศึกษาจำนวน 36 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 180 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 253 คน รวมทั้งสิ้น 469 คน และรายงานในระบบบันทึกผลการประเมินระดับการรู้หนังสือของผู้เรียน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ครบทั้ง 13 ตำบลเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละ 100% วันที่ 12 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอบ้านดุง จัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านกีฬาต้านยาเสพติดสกรระดับอำเภอบ้านดุง ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายสุริยนต์ ดอนสมจิต นายอำเภอบ้านดุง เป็นประธานในพิธีเปิด ภารกิจงานอื่นๆ วันที่ 5 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอบ้านดุง เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 10 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านดุง มอบหมายให้นางสาวลักษณาคงสถิต นางสาวนภัส สุทธสิงห์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการเดินแบบผ้าไทยการกุศล ล้ำค่าผ้าไทย ร้อยรวมใจชาวอุดร ออนซอนงานทุ่งศรีเมืองณเวทีกลางงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานี สนามทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 24 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุงเข้าร่วมประชุมประจำเดือนธันวาคม 2567 ครั้งที่ 9/2567 เพื่อติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดส่งเสริมและการสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับณห้องประชุมเทศบาลตำบลนายูง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 27 ธันวาคม 2567 นายอิทธิพล จำนงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านดุงร่วมเป็นเกียรติงานพิธีเปิดกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านดุงวิทยา ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านดุงวิทยา อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สกร.ระดับอำเภอบ้านดุงขอขอบคุณค่ะ